ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
ภูมิแพ้อะไรบ้างครับ
จะเป็นแพ้ผื่นคันนะคะแล้วก็แพ้อากาศนะคะ
แพ้อากาศ
ค่ะ
อากาศยังไงครับ
ก็คือแบบเวลาเรานอนเงี้ยค่ะคืออย่างห้องนอนเงี้ยเราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะไม่มีฝุ่นไม่มีละอองเงี้ยแต่ว่าเวลานอนเงี้ยเราจะหายใจไม่ออกอะค่ะ
อืมอืม
มันเวลาเราหายใจเนี่ยเหมือนจะมีว่ามีฝุ่นละอองอยู่ที่จมูกที่เราหายใจไปตลอดเวลาเลยอะค่ะแล้วก็
ครับ
จะแพ้พวกควันบุหรี่อะไรพวกนี้ค่ะ
แพ้ควันบุหรี่
ค่ะจะได้กลิ่นควันบุหรี่ไม่ได้เลยสมมุติว่าเรานั่งอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่าเราสามารถได้กลิ่นบุหรี่เราไม่ทราบว่าคนที่สูบเขาอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราสามารถมองหาจนเจอจนได้แบบว่าได้กลิ่นอย่างเงี้ย
นะครับ แล้วจะยังไงฮะ โอ้โหจมูกไวนะเนี่ย
ค่ะเพราะว่าเราหายใจไม่ออก
แล้วมีอาการหายใจไม่ออก
ค่ะใช่
มีผื่นขึ้นมีอะไรไหมฮะ
มีค่ะแต่เวลาแพ้ผื่นคันอ่ะ ทุกคนบางครั้งคงจะเคยเป็นนะคะแบบเวลาเราคันตามร่างกายอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราไม่ทราบว่าเราคันตรงไหนอย่างเงี้ยแต่เรารู้ว่ามันคัน
มันจิ๊บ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 
ใช่มันคันแต่ว่ามันหาที่คันไม่ถูกอ่ะแต่เวลาเราเอามือไปลูบหรือว่าไปเกาอย่างเงี้ยมันจะขึ้นแบบเป็นปืดเลือดขึ้นที่ผิวหนังเราอะค่ะมันจะเป็นเลือดขึ้นมาเลยอ้ย่างเงี้ยค่ะ
เกาไม่ถูกที่คัน โอ อือฮึอืออันนั้นคือเป็นอาการภูมิแพ้เป็นมานานหรือยังครับ
ค่ะใช่ ก็เป็นมาก็ประมาณ2 ปีแล้วอะค่ะ
ประมาณ2 ปีก่อนหน้านี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วปอดติดเชื้อล่ะครับอาการเป็นยังไง
ปอดติดเชื้อเนี่ยอาการปอดติดเชื้อนี่คือเป็นก่อนภูมิแพ้นะคะ
มีก่อนภูมิแพ้มาอีก
ค่ะจะเป็นมาก่อนเพราะว่าเวลาปกติเนี่ยจะเป็นคนแข็งแรงนะคะแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยเวลานอนเราจะนอนแบบ
ครับ
จะเป็นคนที่ชอบนอนตะแคงอะค่ะแต่ว่าพอมาช่วงหลังๆเนี่ยเราจะนอนตะแคงไม่ได้เลยไม่ว่าจะข้างซ้ายหรือข้างขวาเนี่ยจะต้องนอนหงายแล้วก็นอนแข็งอยู่เงี้ยตลอดเลย
มันตะแคงแล้วมันเป็นยังไงครับ
ตะแคงแล้วมันเหมือนว่าเราไปนอนทับปอดหรือว่าทับหัวใจอะไรเงี้ยค่ะมันหายใจไม่ออกมันเหมือนมันจะตายอย่างเงี้ยค่ะ
เอาพี่ก็เอียงขวาสิห
เอียังขวาก็ไม่ได้เพราะว่ามันตะแคงทั้งซ้ายทั้งขวาไม่ได้เลยอะค่ะมันจะเป็นอาการเดียวกันหมดเลย
วใจอยู่ซ้าย มันแน่นใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่มันหายใจไม่ได้
อ๋อเพราะปอดมันมีสองข้าง
แต่เราไม่ทราบว่ามันเป็นที่ตรงไหนอะแต่เวลาเรานอนตะแคงซ้ายก็ไม่ได้ขวาก็ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
เออ เพราะถ้าบอกว่าเหมือนทับหัวใจเนี่ยเราก็นอนเอียงขวาใช่ฮะเพราะหัวใจมันอยู่ซ้ายแต่ครั้งนี้ปอดมันมีสองข้างไงฮะ
ก็เราก็ไม่ ค่ะใช่แต่ว่าตอนแรกเราไม่รู้ว่ามันเป็นที่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าซ้ายก็ไม่ได้ขวาก็ไม่ได้อย่างเงี้ย
เอออ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อไม่เข้าใจ อ๋อมันแน่น เอียงแล้วมันแน่นเลยใช่ไหม
ค่ะมันเหมือนว่าเราคิดไปเองว่ามันเหมือนว่าไปทับหัวใจหรือเปล่าแต่หัวใจก็อยู่ข้างนี้แต่ทำไมเราตะแคงมาข้างนี้มันก็นอนไม่ได้
อืม เขาบอกว่าผีอำอะฮะ
ไม่ใช่เพราะว่าก็ไปหาแพทย์อะค่ะแพทย์ก็ไปหลายโรงพยาบาลแล้วเขาก็ตรวจ
ครับ
ตรวจเสร็จแล้วก็ทักเอ็กซเรย์แล้วก็สแกนทางไฟฟ้าอะไรเงี้ยค่ะ
เห็นอะไรบ้างครับ
ก็เห็นแบบว่าเขาให้เราดูตรงที่ว่าส่วนที่เป็นปอดอะค่ะมันจะมีแบบปอดมันจะเป็นสีแดงสีชมพูเนี่ยแต่ว่ามันมีเป็นบางส่วนที่มันออกสีคล้ำๆอะค่ะ
อืมทั้งสองข้าง
แล้ว ค่ะใช่แต่ว่าช่วงแรกก็คือคิดว่าจะกลัวจะเป็นมะเร็งอะค่ะมะเร็งปอดอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณพ่อกับคุณแม่เสียด้วยมะเร็งทั้งคู่เลยก็เลยว่า
อ่าฮะ ครับครับ อืม
เราจะติดมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยแพทย์บอกว่าเป็นปอดติดเชื้อก็เลยจัดยาให้มาทานก็คือมียาฆ่าเชื้อยาอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายเลย
อืมอืมอืม
ก็ทานมา
ก็ต้องทานยาอยู่ประจำ
ค่ะก็ทานมาตลอดแต่ตอนนี้คุณหมอบอกว่าทานยาเนี้ยถ้าเกิดว่ายาจะหมดอ่ะอย่าทานให้หมดให้ขยักไว้ อย่างละหนึ่งชุดอย่างเงี้ยค่ะเพื่อจะเอาไปเป็นตัวอย่างที่เขาจะจัด
เพื่อ
มาให้อีกนะคะ
อาจารย์อย่างของอาการของคุณสุภลักษณ์นี้ติดเชื้อนี่ปอดติดเชื้ออะไรฮะ
เป็นไปได้ค่ะก็อาจจะเชื้อแบคทีเรียนั่นแหละโดยปกติก็จะติดเชื้อแบคทีเรียนะคะ
ครับ
คือถ้าปอดติดเชื้อเมื่อไหร่การทำงานของปอดมันก็จะน้อยลง
ครับ
พอการทำงานน้อยลงมันก็เหมือนกับรู้สึกขาดอากาศ
อืม
ถูกไหมฮะ หายใจไม่ออกหายใจลำบากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้ร่างกายอ่อนแอลง
ครับ
คือของคุณนี่เริ่มจากปอดติดเชื้อหรือเริ่มจากภูมิแพ้
ตอนแรกเริ่มจากปอดติดเชื้อก่อนค่ะแล้วก็มาเป็นภูมิแพ้แต่ว่าอาการที่ปอดติดเชื้อน่ะหนูลืมบอกไปว่า
ค่ะ ค่ะ
เวลาเรานั่งอยู่อย่างเงี้ยเพื่อนที่ทำงานนะคือทำงานด้วยกันเงี้ยมันเขาก็ไม่ได้สังเกตเขาจะไม่รู้นะคะ
ครับ
คือเวลาเรานั่งอยู่ธรรมดาเงี้ยเราจะหายใจแบบปกติแต่ว่านานๆเราจะต้องเอาเฮือกใหญ่ๆเข้าไป อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือเวลาเรานั่งอยู่ธรรมดาอย่างเงี้ย มันจะมีอาการเหนื่อยแต่ว่ามันจะไม่เหนื่อยมากอะแต่ว่าเวลาเราหายใจเงี้ยนานๆเราจะต้องฮืดแรงๆอย่างเงี้ยค่ะเข้าไปไปใช่เอาไปทีนึงอย่างเงี้ย
เออ เออโชก อ่าฮะ อ่าฮะ
มันก็จะช่วยได้
โอ้
ค่ะก็อันนี้ก็เป็นเรื่องตามปกตินะคะ
ครับ
ถ้าปอดทำงานได้น้อย ร่างกายก็จะขาดออกซิเจน
อ๋อ
พอร่างกายขาดออกซิเจนร่างกายก็จะต้องพยายาม
อ๋อ
เขาเรียกว่าหิวอากาศนะคะ
ครับก็เลยเพิ่ม
ภาษาอังกฤษเขาเรียก air hunger มันก็จะเหมือนกับเรางับอากาศ
อืม อืม
นะคะพยายามที่จะเอาออกซิเจนเข้าไปค่ะฟอดใหญ่ๆเพื่อให้ร่างกายได้รับออกซิเจน
ฟอดใหญ่ๆ เออ ครับ
นะคะ
เอาละแล้วก็ยังมีอีกภาวะหนึ่งคือกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
ค่ะใช่
อันนี้มาก่อนหลังอีกฮะ
มาทีหลังค่ะ
มาที่หลัง
ก็เพราะว่า สาเหตุจากกระเพาะปัสสาวะติดเชื้อหรือว่ากระเพาะปัสสาวะอักเสบนี่คือสาเหตุเกิดมาจากว่าหนูทำงานอยู่ห้างนะคะก็คือถ้าไม่มีคนมาเปลี่ยนอย่างเงี้ยเราจะไปละไปห้องน้ำไปทานข้าวไปอะไรอย่างนี้ไม่ได้อะค่ะคือจะต้องทิ้งจุดตรงนั้นไม่ได้จะต้องมีคนมาเปลี่ยนก่อนแล้วค่อยจะไปได้
ครับ ไม่ได้เลย โอ้ทำไมเขาใช้แรงงานเราหนักขนาดนั้นเนี่ย
ก็คือแบบเหมือนเรากั้นปัสสาวะมากเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปหาหมอเงี้ยหมอก็บอกว่า เกิดเป็นว่ากระเพาะปัสสาวะติดเชื้อเราก็ตกใจทีแรกเพราะเราไม่ทราบเราก็บอกโอ๊ยหนูไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับใครนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ๋อ อ๋อ อ่าฮะ
อันนี้หมอบอกว่าไม่ใช่เกิดจากสาเหตุตรงนั้นเพราะว่าคุณอาจจะกั้นปัสสาวะมากเกินไปหรือเปล่าตอนนี้เชื้อตรงเนี้ย
อันปัสสาวะอืม
ปกติมันจะต้องขับของเสียออกมาจากทางปัสสาวะแต่ว่าพอเรากั้นเนี่ยมันก็จะตีกลับเข้าไป
ครับ อืม
อันนี้ก็เลยว่าเป็นมากเข้าก็เลยเอาไปเอายามาทานคุณหมอก็ให้ยามาทานแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อยาเหน็บอะไรเงี้ยค่ะ
ครับครับ
มาทุกอย่างเลยแล้วก็มันก็ไม่เบาเพียงแต่ว่ามันแค่บรรเทาไปนิดหน่อยเท่านั้นเองแล้วมันจะเป็นถี่ขึ้นนะคะ
เป็นยังไงฮะ
คือมันจะเป็นแบบเวลาเราอยู่เฉยๆธรรมดาอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกเจ็บในท้องน้อยอะค่ะ
อ่า
มันจะเจ็บเจ็บเสร็จแล้วเราค่ะเจ็บปวดปวดเงี้ยแล้วพอเราไปเข้าห้องน้ำเงี้ยมันก็จะปวดแล้วมันจะมีเลือดออกมา
ฮะ ปวดปวด โอ้ คือเป็นกระเพาะภาวะกระเพาะปัสสาวะอักเสบจากการติดเชื้อ
ค่ะค่ะ ค่ะคือ เรื่องกระเพาะปัสสาวะอักเสบนี่เป็นปัญหาใหญ่ของผู้หญิงนะคะ เนื่องจากผู้หญิงเนี่ยท่อปัสสาวะจะสั้นมากๆเลย เพราะฉะนั้นโอกาสติดเชื้อจะมีมากกว่าผู้ชาย ผู้ชายนี่มีโอกาสติดเชื้อเหมือนกันนะคะแต่ว่าท่อปัสสาวะของผู้ชายเนี่ยค่อนข้างยาว เพราะฉะนั้นโอกาสติดเนี่ยจะน้อยกว่าผู้หญิง นะของผู้หญิงนี่อย่างที่หมอว่าเชื้อเนี่ยมันจะมีอยู่บริเวณที่จะถ่ายอยู่แล้วนะคะแล้วก็ถ้าเรากลั้นเอาไว้นานๆเชื้อพวกนี้ก็จะเข้าไปสู่ กระเพาะปัสสาวะ แล้วก็ไปแบ่งตัวแบ่งตัวอะไรกันในนั้นก็ก่อให้เกิดการอักเสบนะฮะพออักเสบปุ๊บเซลล์ก็ถูกทำลายพอเซลล์ถูกทำลายผนังกระเพาะมันก็จะมีเลือดออกมาเวลาเราฉี่แล้วก็จะฉี่ลำบากด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
ต้องเบ่งต้องอะไรแล้วจะรู้สึกปวดปัสสาวะอยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้นสิ่งที่
อืม
สำคัญสำหรับผู้หญิงก็คืออย่ากลั้นปัสสาวะ นะฮะ
อาจารย์มีคำแนะนำไหมครับว่าเวลาอั้นปัสสาวะเนี่ย แหมอยากจะถามว่ามันมีระยะเวลาไหม เพราะว่าผมเชื่อว่าธรรมชาตินี่มันคงไม่เท่ากันทุกคนโดยเฉลี่ย
ค่ะใช่มันขึ้นอยู่กับที่เราทานน้ำด้วย
ครับ
คือโดยปกติเนี่ยกระเพาะปัสสาวะของเราเนี่ยจะรับน้ำได้ประมาณ 450-500 ซีซี
450 ถึง 500 ซีซีเอาครึ่งลิตร
ค่ะ
จำง่าย
พอมีน้ำเข้าสู่กระเพาะปัสสาวะประมาณ50 ซีซีเนี่ย
ๆครับ
เราจะรู้สึกปวดฉี่ละ
อือฮึ สักประมาณน้ำหนึ่งขวดนะฮะ
แต่ว่า ยังกลั้นได้50 ซีซีนี่น้อยมากนะ นิดเดียวค่ะ
50 ซีซีอ๋อยังไม่ถึงเลยนะฮะอ่าฮะ
เพราะว่าน้ำหนึ่งขวดนี่มันจะประมาณตั้งแต่
70
350ไปจนถึง 700แล้วแต่ขนาดขวดนะคะ
350 ครับ
ก็ เราจะรู้สึกปวดตอนนั้นช่วงหนึ่งแต่ว่าเรายังกลั้นได้
ยังทนได้
แต่ถ้ามันไปถึง450หรือ500ซีซีเมื่อไหร่แล้วนั่นคือกระเพาะเนี่ยขยายเต็มที่
ครับ
ซึ่งเมื่อกระเพาะขยายเต็มที่เนี่ยเวลาเราจะเข้าไปฉี่เนี่ยมันจะลำบากมากที่กระเพาะปัสสาวะจะบีบตัว
ค่อยๆรีดออกมาใช่ไหมฮะ
เพราะว่าปกติถ้ากระเพาะปัสสาวะขยายไม่มากเนี่ยนะคะ
ครับ
การบีบตัวของกระเพาะปัสสาวะจะง่ายเราก็จะฉี่ง่ายแต่ถ้ามันขยายมากๆถ้าเรากั้นปัสสาวะนานๆสังเกตเถอะไปนั่งเนี่ยทั้งบีบทั้งเบ่งมันก็ไม่ออกสักที
อืม อันนี้ทั้งชายและหญิง
ทั้งชายและหญิงเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นอย่าอั้น
อย่าอั้นเท่านั้นทีนี้ ถามว่าระยะเวลาเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับคุณทานอะไรบ้าง
ครับ
คุณทานน้ำไหมช่วงนั้นคุณดื่มกาแฟไหม
โอ้
ดื่มชาไหม
ยิ่งกระตุ้น
มันไม่เหมือนกัน
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกปวดปัสสาวะ
ก็เข้าเลย
เราอาจจะอั้นไว้ได้สักพักหนึ่งเพราะว่าเราจะเริ่มปวดตั้งแต่มันมา50ซีซี
ครับ
จริงๆควรจะถ่ายปัสสาวะเมื่อมันมีประมาณ200ซีซีควรจะถ่ายละ
อย่างคนเข้าบ่อยเข้าออกเข้าออกคือว่างก็เข้าอย่างนี้
คือ ถ้าไปถ่ายปัสสาวะบ่อยๆเราถือเป็นโรคชนิดหนึ่งนะ
อ๋อก็เป็นโรคอีก
เป็นโรคอีกชนิดหนึ่ง
ไม่คือแบบว่าว่างก็สมมุติไม่อั้นเลยฮะอาจารย์
เหมือนเขาบอกว่าวันหนึ่งเราควรจะถ่ายปัสสาวะสักกี่ครั้ง เขาบอกว่าประมาณ 5-7 ครั้งนับทั้งกลางวันและกลางคืน
อ่า โอ้5 ถึง 7 ครั้ง
5-7 ครั้งแต่ถ้าบ่อยกว่านี้ถือเป็นโรคชนิดหนึ่งซึ่งหมอจะให้ยา เพื่อไม่ให้กล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะบีบตัว
ครับ
มันจะได้ไม่ต้องฉี่บ่อยเพราะว่าถ้าเราฉี่บ่อยตอนกลางคืนมันจะรบกวนการนอนหลับถูกไหมฮะแต่อันนี้มันขึ้นอยู่กับคนไงฮะ
โอ้เวลา อืม
ถ้าคนดื่มน้ำบ่อยๆ
ครับ
ดื่มน้ำเยอะๆก่อนนอน ดื่มน้ำวันละ2 ลิตรเนี่ยมันก็ต้องถ่ายบ่อยแน่ๆใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้นก็เข้าบ่อยก็ไม่ดีไม่เข้าก็ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้อยู่ในภาวะพอเหมาะเสร็จแล้วเนี่ยทำไมคุณสุภลักษณ์ถึงหันมาทำความรู้จักแล้วก็ใช้บิม
แต่จริงๆอะก่อนหน้านี้ลืมเล่าไปนิดนึงว่าการหายใจอะ หนูเคยเอากระจกมาส่องเพราะว่าแกนช่วงตรงเนี้ยมันจะมี เหมือนว่าจมูกสองข้างอะมันไม่เท่ากันอย่างเงี้ยมันเล็กกว่ากันใช่
รูจมูกภายในโพรงจมูกใช่ไหมฮะ
ใช่โพรงจมูกมันเหมือนว่ามันมีแกนอีกข้างนึงอะออกมาเงี้ยงอกออกมาแล้วมันจะ
เป็นติ่งเนื้อ
ใช่มันจะแคบกว่ากันข้างนึงเวลาเราหายใจมันจะหายใจไม่ออกก็เคยเอากระจกมาส่องแต่ว่าหลังจากนั้นเราลืมไปเลยว่ามันเป็น
ครับ
ก็ตอนหลังก็มาส่องกระจกอ้าวมันหายไปไหน
อืม นานแค่ไหนถึงหายฮะ
ก็คือตั้งแต่เดือนวันที่29พฤษภาค่ะปีที่แล้ว
ครับ
ที่ได้เข้ามาที่นี่ค่ะแล้วก็ทานบิมมาตลอดเลยแต่ณทุกวันนี้หนูก็ยังทานอยู่
อืม
ค่ะก็ยังบิม
ภูมิแพ้ดีขึ้น
ก็ดีขึ้นทุกอย่างเลยค่ะ
ติ่งเนื้อก็หายไปด้วย
ค่ะก็หายไปแล้วนะทุกวันนี้เอากระจกมาส่องมันก็ไม่มีแล้วมันก็เท่ากันแล้วทั้งสองข้าง
แล้วภาวะปอด ที่นอนตะแคงไม่ได้อะไรเงี้ย
ปอดก็ ณทุกวันนี้ก็นอนตะแคงได้สบายอะค่ะ ซ้ายได้ขวาได้
แล้วอาการติดเชื้อนั้นก็คือหายดีแล้ว
ค่ะก็น่าจะหายดีอะค่ะเพราะว่าอาการที่เราเป็นมันไม่ต้องหายใจเอาเฮือกใหญ่ๆเข้าไปแล้ว
หายใจได้ปกติ
ค่ะก็หายใจได้ปกติ
ก็ให้หายใจเข้าและหายใจออกด้วยนะฮะ
ค่ะใช่
คือแต่บางคนหายใจเข้าอย่างเดียวไม่ยอมหายใจออกนะฮะ
ก็คืออีกอย่างหนึ่งที่เรา เชื่อมั่นตรงนี้นะคะแน่ใจได้เลยว่าบิมของเราสามารถปฏิบัติได้อย่างที่ทุกคนเป็นปัญหาสุขภาพจริงๆนะคะ อีกรายหนึ่งก็คือเคสของลูกชายเพราะว่าจริงๆว่าไม่ทราบว่าลูกชายเป็นริดสีดวงแต่ว่าริดสีดวงอันนี้หนูไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยเป็นที่ทวารนะคะ
อืม ครับ ที่ไหนฮะริดสีดวงที่ไหนฮะ ริดสีดวงทวาร
แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เป็นริดสีดวงอะไรที่เรารู้จักก็คือมีริดสีดวงกีบมาไฟนะคะแล้วก็ริดสีดวงอะไรเดือยไก่อะไรนะคะแต่ว่าของลูกชายอ่ะมันเป็นแบบมันเป็นกลมๆเหมือนลูกแก้วอย่างเงี้ยแล้วโยงกันเป็นหลายๆแบบเป็นพวงเลยอ่ะ
อืม
ไอ้ตอนนี้ก็พอดีว่าลูกชายประสบ อุบัติเหตุตอนนี้เขาอยู่ในห้อง ICU หนูก็เลยว่า ไปเปลี่ยนแพมเพิร์สอะค่ะที่เขาถ่ายออกมาอย่างเงี้ยไปเปลี่ยนแพมเพิร์สให้เขาก็เลยได้ทราบว่าเอาเป็นริดสีดวงตอนนี้พอเขารู้สึกตัวมาหนูก็เลยถามว่าเป็นริดสีดวงเนี้ยตั้งแต่เมื่อไหร่เขาก็เลยบอกว่าเป็นตั้งแต่ตอนบวชพระแต่ว่าลูกชายไม่ได้มาอยู่กับหนูไงหนูก็เลยไม่ทราบเรื่องเพราะว่าเขาไปอยู่กับยายที่ต่างจังหวัดตั้งแต่บวช
ครับ อืม ครับ ครับ
ก็เลยว่าทำความสะอาดตรงนั้นแล้วหนูก็เลยถามว่าแล้วเวลาถ่ายเนี่ยทำยังไงเขาก็เลยบอกว่าเวลาถ่ายออกมาเนี่ยมันก็จะออกมาด้วยกับอุจจาระอย่างเงี้ยแต่เวลาถ่ายเสร็จล้างทำความสะอาดอะไรเสร็จแล้วต้องดันกลับเข้าไป
เออเออ อ๋อ
แล้วก็เลยถามว่าแล้วไม่ได้ดูแลรักษาอะไรเหรอแล้วทำไมไม่บอกใครเลยว่าเป็นเขาก็บอกว่าไม่กล้าบอกใครแต่ตัวเขาเองเขาเคยไปซื้อยาพวกเกี่ยวกับริดสีดวงอะไรเนี่ยมาทานแต่ว่าไม่หาย
ครับครับ ไม่หาย
แต่พอดีว่าเขามาป่วยตอนนั้นน่ะประสบอุบัติเหตุนะหนูก็เลยไปทำความสะอาดเปลี่ยนแพมเพิร์สตรงนี้ให้ก็เลยได้เห็นว่าเขาเป็นตรงนี้ก็เลยลองเอาบิมเนี่ยค่ะไปให้ทาน พอทานเสร็จแล้วหมดไปหนึ่งกระปุกนะคะก็เลยถามเขาว่าณทุกวันนี้ริดสีดวงมันยังออกมาอยู่ไหมเขาบอกว่าไม่มีแล้ว
อืม อ่า
มันหายไปยังไงก็ไม่รู้
หมายถึงว่าเขามองไม่เห็นหรือว่าเขาไม่รู้หรือเขาไปตรวจฮะ
หมายถึงว่าเวลาเขาถ่ายอะค่ะเวลาเขาถ่ายออกมาไอ้ตัวเนี้ยมันจะต้องออกมาด้วยกับอุจจาระคือมันออกมานอกก้นเลยเป็นพวงเลยอะค่ะ
เออ อ่าฮะ
แล้วเวลาเขาถ่ายทำความสะอาดเสร็จแล้วจะต้อง
ยัดเก็บกลับเข้าไป
ยัดเก็บเข้าไปอีกอย่างเงี้ย
แม่เห็นภาพจริงๆนะ อ่าเดี๋ยวลงไปก๋วยจั๊บสักถ้วยหนึ่งนะ <laughs>
แต่นั้นทุกวันนี้เขาไม่มีแล้วค่ะแต่ว่าพอดีจะโทรให้เขามาออกรายการตรงนี้ค่ะเขาบอกว่าหนูไม่ไปหรอกหนูอายเขา
ครับ ไม่ต้องอาย
ว่าอย่างนี้เขาไม่กล้ามา
อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่า เรื่องอันอั้นอีกเหมือนกันแหละนะครับเป็นเรื่องการอั้นก็คือพฤติกรรมร่างกายมนุษย์เราเนี่ยอย่างที่บอกคือมีทานมีดื่มก็ต้องมีขับออกไปแต่ถ้าเกิดเราอั้นเราเก็บเอาไว้ถ้าไม่เกี่ยวกับเชื้อโรคใช่ไหมฮะอาจารย์มันก็จะมีพฤติกรรมแบบนี้สะสมเอาไว้บิมเข้าไปทำอะไรให้กับลูกชายของคุณสุภลักษณ์ครับอาจารย์
ก็ โดยปกติที่ บอกว่าเวลาถ่ายแล้วมัน หลุดออกมาเป็นพวงแล้วก็ถ่ายเสร็จก็ดันกลับเข้าไปอันนี้ลักษณะปกติของลิสีดวงทวาร
คนเป็นลินสีดวงนะฮะ
คือเป็นลิสีดวงทวารที่อยู่ภายใน
ครับ
ค่ะลิสีดวงนี้มันจะมีภายนอกแล้วก็ภายใน
ครับ
ถ้าภายนอกมันก็เป็นติ่งอยู่ตรงนั้นแหละ
อืม
นะคะแต่ถ้าอยู่ภายในเนี่ยมันจะดันออกมาก็ต่อเมื่อเราถ่ายเพราะเราเบ่งใช่ไหมฮะมันก็จะหลุดออกมาพอเสร็จแล้วเราก็ดันมันกลับนะฮะ
ครับ คือมันไม่ใช่ของแปลกปลอมนะฮะ มันก็คือผนังลำไส้เรานี่แหละ
มันคือผนังลำไส้นั่นแหละที่เส้นเลือดดำมันโป่งอันนี้ยังโชคดีที่ว่า
ไม่แตก
มันไม่แตก ถ้าแตกมันก็คือถ้าสมมุติว่ากากอาหารมันแข็งมากๆแล้วมันดันจนแตกเนี่ยมันก็จะเป็นเลือดสดๆออกมาเลยนะฮะ
ก็อย่างที่เวลาถ่ายจะเห็นเป็นมูกเลือดเป็นลิ่มเลือดสีเข้มๆออกมาอ่าฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็ บิมก็มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามันลดการอักเสบอันเนี้ยที่มันเป็นติ่งออกมาเนี่ยมันเกิดจากการอักเสบ
มันเลยบวม
มัน กากอาหารมันไปสีกับผนังลำไส้แล้วก่อให้เกิดอาการระคายเคืองมันก็เลยเกิดการอักเสบพออักเสบมันก็บวมขึ้นมา
ครับ ครับ
นะฮะถ้ามันระงับการอักเสบมันก็ยุบไปได้
ครับ
นะ
นี่เห็นผลชะงักเลยนะครับโดยเฉพาะลูกชายที่เกิดขึ้นสำหรับตัวคุณพี่สุภลักษณ์เองก็ดีขึ้นหมดทุกอย่าง
ค่ะก็ดีขึ้นหมดทุกอย่างเลยเพราะว่าณตอนนี้เรานอนตะแคงซ้ายได้ขวาได้ค่ะเราก็หายใจสะดวกขึ้น
ไม่มีปัญหากระเพาะปัสสาวะแหละฮะปวดที่ยังปวด
ก็ไม่เป็นแล้วค่ะ เพราะว่าอย่างที่เราเคยเป็นเนี่ยแบบเวลาฉี่เนี่ยเลือดจะออกแล้วก็เวลาไปฉี่มันฉี่ไม่ออกแล้วต้องเบ่งมันปวดมากอย่างเงี้ยทรมานแต่นะทุกวันนี้
คือปวดฉี่ปวดปัสสาวะแต่ไม่ออกเบ่ง
ค่ะใช่ เวลาไปฉี่มันไม่ออกค่ะแต่ก็เป็นปกติหมดแล้วทุกอย่างอะค่ะณตอนนี้ค่ะ
ไม่ออก ครับ ร่างกายแข็งแรงดี
แข็งแรงค่ะเพราะว่าปกติก็เป็นคนแข็งแรงอยู่แล้วแต่ว่ามันมาเจอประสบปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ตอนนี้ก็ปกติดีค่ะ
ครับผม
ติดเชื้อที่ปอด ติดเชื้อที่กระเพาะปัสสาวะ บิมของเราจัดการได้ด้วยกลไกเดียวกัน
ครับ
วันนี้ผมพูดเหมือนกับแผ่นเสียงตกร่องนะฮะว่า
เพราะ
TH1 มันมี
ครับ
ปฏิกิริยามากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นทำให้เม็ดเลือดขาวไอ้ตัวฆ่าเนี่ย
ครับ
จัดการกับเชื้อที่อยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายได้ฉมังมากๆนะครับ
อันนี้เป็นคำใหม่ที่ผมเพิ่งได้ยินวันนี้ TH1 TH2 ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับก็เป็นเราก็เพิ่งเจอ ไอ้ข้อมูลนี้ฮะเมื่อประมาณ2 สัปดาห์ที่แล้วครับ
ครับ
มันก็เลยทำให้คิดว่าไอ้ที่เราอธิบายที่เราคิดว่าโอ้ทันสมัยมาก interleukin 1 interleukin 2นะ
เออเออ
มันโบราณแล้วอ่ะ
อ้าว
มันโบราณแล้วจริงๆนะครับ
งั้นต้องเลิกพูดแล้วนะ
เลิกพูดใหม่ต้องเอาใหม่เพราะว่าอันนี้มันอธิบายได้ฉมังกว่าเยอะ
ครับ
แล้วมันก็เห็นภาพชัดเจน
คือเป็นการ balance กันระหว่าง
นะว่า
TH1 กับ TH2
ครับครับและอย่างกรณีที่พอติดเชื้อหมดไป
ครับ
กระเพาะปัสสาวะก็ไม่มีเชื้อแล้วทุกอย่างมันก็แล้วก็แพ้เมื่อกี้บอกแพ้อากาศไหม ใช่แพ้อากาศก็ชัดเจนนะฮะแพ้อากาศมันก็เกิดขึ้นจาก TH1 มีสูงขึ้นนั่นเอง
ครับ
แล้วก็จะทำให้แก้ตรงนั้นฉมังมากๆตลอดระยะเวลา2 ปี 3 ปีที่ผลิตภัณฑ์ของเราสู่ตลาดเนี่ยนะครับ
ครับ
อาการที่ ชัดเจนนะฮะที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนแล้วก็เร็วที่สุดก็คืออาการแพ้อากาศ
อาจารย์ครับกรณี TH1 กับ TH2 ในร่างกายเราอยู่ในภาวะสมดุลก็คือร่างกายไม่เป็นอะไรแล้ว
ใช่ครับ
การบิมอย่างต่อเนื่อง
ก็จะรักษาสภาวะสมดุลระหว่าง
มัน
TH1 TH2 ตะกี้ที่คุณต้นบอกว่าเป็นเรื่องใหม่นะครับจริงๆ T cell ไม่ใช่เรื่องใหม่นะฮะ T cell นี่เราทราบมานานแล้ว
ครับ
T cell คืออะไร T cell นี่เป็นลิมโฟไซต์
อืม
เป็นลิมโฟไซต์แต่ทำไมเราถึงเรียก T cell มันมี T cell และ B cell
ครับ
จริงๆเนี่ยเริ่มต้นมันสร้างจากไขกระดูกหมดอะเม็ดเลือด แต่ T cell เนี่ยมันมาอยู่ที่ไทมัสต่อมไทมัสบริเวณคอเนี่ยค่ะนั้นเราถึงเรียกมันเป็นแล้วมันก็จะออกมาจากไทมัสเราถึงเรียกเป็น
อ๋อ ครับ
T cell
อ่าฮะ
ทีนี้ T cell เนี่ยมันมีเยอะแยะไปหมดนะคะมีหลายชนิดนะคะแต่ว่าขึ้นต้นเนี่ยมันจะเป็น
ครับ
TH0 ก่อน
อ๋อ
ที่เราเรียก naive T cell
ครับ
คือไม่มีปฏิกิริยาอะไรนะแต่เมื่อไหร่ร่างกายได้รับสิ่งแปลกปลอมหรือได้รับอันตรายมันจะมีเซลล์เม็ดเลือดขาวอีกชนิดหนึ่งเอาไอ้สิ่งแปลกปลอมเนี่ยมาให้
อืม
T cell ดู
ครับ
นะฮะ T cell ตัวนี้ก็จะถูกกระตุ้น พอกระตุ้นมันก็ ปรับสภาพ
อืม
กลายเป็น TH1 T helper 1 กับ T helper 2นะ
Helper 2 อือฮึ
ทีนี้ T helper 1เนี่ยมีความสำคัญยังไงคงจะเคยได้ยินคำว่า CD4
CD4 เออไม่เคยครับ
แสดงว่าไม่รู้จักโรคเอดส์
ไม่รู้จักดีกว่าฮะ ไม่อยากรู้จักครับ
คือโดยปกติเนี่ยคนที่เป็นโรคเอดส์เนี่ยเขาจะวัดระดับ CD4
อ๋อ
ซึ่งเขาบอก CD4 จะต่ำ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
คือภูมิคุ้มกันต่ำ
คือภูมิคุ้มกันต่ำนั่นเอง
อ๋อ
คือ TH1 เนี่ย
เริ่มไม่รู้จักดีกว่าฮะเดี๋ยวอ๋อบ่อยฮะ
ไม่รู้จักดีกว่าฮะ
<laughs>
TH1 เนี่ยก็เป็น CD4 นั่นเอง
ครับ
นะฮะ
อืมอืม
ซึ่งตัวเนี้ย มันจะทำหน้าที่กระตุ้นต่อไป
ครับ
คือมันจะหลั่งสารออกมา แล้วสารพวกนี้จะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวชนิดอื่นให้ทำงานให้ไปขจัดเชื้อโรค
อืมก็เหมือนกับภาวะที่ของคุณสุภลักษณ์
นะ ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้ถึงไม่มีการติดเชื้ออีกอันนี้ก็คือร่างกายของคุณทำเอง
ครับ
ครับ
บิมเข้าไปปรับสภาพระหว่าง TH1 กับ TH2 เท่านั้น
ครับ
เมื่อตะกี้นี้อาจารย์อำไพพูดถึง
อ้าว
CD4 นะครับก็มีคลินิกแห่งหนึ่งนะครับ ก็ดูแลผู้ป่วย ที่ติด HIV
ภูมิคุ้มกันบกพร่อง
ครับ
อ่าฮะ
ก็ CD4 รายหนึ่งต่ำกว่า100นะครับซึ่งไม่ทราบว่าอยู่ได้ไงนะ
ครับ ครับ
ต่ำกว่า100เนี่ยก็ติดเชื้อง่ายมาก จากการใช้แคปซูลวันละ2แคปซูล2เดือน
ครับ
วัด CD4 อีกทีเพิ่มไปเป็น300กว่า
โอ้
300 กว่านะครับเพราะฉะนั้นก็ครับภูมิคุ้มกันก็ดีขึ้นเพราะเราก็ยืนยันชัดเจนว่า
เพิ่มภูมิคุ้มกันให้
คุณภาพชีวิตของผู้ป่วย ที่ติดเชื้อนี้นะครับ
อืม ครับ
จะดีขึ้นแน่นอนนะครับจะดีขึ้นแน่นอนอันนี้ก็
ครับ
TH1 อีกนั่นแหละนะครับมันลงแผ่นเสียงตกร่องอ่ะ
อืมอืม ครับ
นะ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณคุณสุภลักษณ์นะครับขอบคุณมากครับ